สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว แต่วันนี้แปลกตานิดนึงทำไมอยู่ไร่นา วันนี้กลับมาที่ร้อยเอ็ดครับ มาดูพื้นที่นา เดี๋ยวชี้ให้ดูนี่ดูนาจริงๆนะ บ้านเกิดเลยนะครับ ตั้งแต่เด็ก กำลังเขียวเลยเนาะ มากับไอ้ฮัมแหล่ ทักทายนะไอ้มากับไอ้ฮัมแหล่หรือว่าพี่เอกนั่นเอง
สวัสดีครับ
โอเค ก็เห็นผ่านๆตาเมื่อกี้ใครนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำคนในครอบครัวให้ฟังก่อนนะครับ คนนี้เป็นอาครับ ชื่ออาทิตย์ครับ เป็นอาของผมเอง เป็นน้องสาวคนสุดท้องของพ่อ แล้วก็นี่คือก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับ เห็นอย่างชัดเจนเนาะว่าบ้านทั้งบ้านนี้เกิดมาดำจริงๆนะครับ คือผิวคล้ำกันเพราะว่ากรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตกับกลางแดดทุ่งนาอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลย ตามที่บอกไว้เมื่อกี้คืออาอาเนี่ย เป็นคนที่เกิดมาดำคือดำทั้งบ้านนั่นแหละดำเสร็จแล้วก็ต้องใช้ชีวิตกับ ทุ่งนาอยู่กลางแดดตลอดการหลีกเลี่ยงแสงแดดของคนบ้านเราเนี่ยมันจะยากมากๆนะครับ พอผิวดำแล้วแถวบ้านเราก็จะหาครีมอะไรที่มันแรงๆมาใช้ทำให้ผิวหน้าขาวถามว่าขาวไม่ขาวจริงแต่ว่าแป๊บเดียวมันก็ นี่ครับ สิ่งที่ตามมาก็คือหน้าเป็นฝ้าครับ คือจะเห็นได้ชัดมากว่าฝ้าของอาลึกมาก แล้วก็มันจะเป็นปื้นเป็นปื้นครับเพราะว่าเกิดจากสารสเตียรอยด์สารที่มีอันตรายกับผิวนะครับ แล้วพอใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ได้ไงครับ มันก็จะทำให้ความดำของความเข้มของสีผิวมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผิวของอาด้วย นี่พีคือผิวกายนะครับ ก็เอาเป็นว่าไหนๆวันนี้ได้มีโอกาสได้มาที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาได้ลองใช้นีออนว่าหลังจากใช้นีออนแล้วผิวหน้าของอาจะสว่างขึ้นหรือเปล่าฝ้าจะจางลงไหมแล้วก็ผิวกายจะขาวขึ้นหรือเปล่านะครับ เราจะได้มาติดตามกันนะครับ สิ่งที่จะให้อาใช้ก็คือจะมีทั้งเซตผิวหน้าและผิวกาย ส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวจะพูดให้ท้ายคลิป แต่แต่เราจะมาเจอกันอีกครั้งประมาณสองหรือสามสัปดาห์เพราะว่าจะมาบ่อยๆเหมือนคลิปที่ไอ้หามแหล่ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ รวมทั้งหมดตอนนี้ใช้ประมาณสี่สัปดาห์แล้วเนาะสี่สัปดาห์เป็นไงบ้าง ออร่ามาไหม ดีขึ้นเนาะสว่างขึ้นมากเลยเอาซูมหน้าอาใกล้ๆก่อน ก่อนหน้านี้อย่างที่เรารู้จักกันเนาะอย่างที่เราเห็นว่าก่อนหน้านี้เป็นฝ้าแล้วก็หน้าดำมากหน้าดำแล้วก็เป็นฝ้าทั้งหน้าเลย คือตอนนี้สว่างขึ้นมากๆเลยนะครับ คือฝ้าจางลงบางจุดคือแบบแทบจะหายไปแล้วอะคือแบบเหลือเหลือแบบ ยังเหลือบางส่วนแต่ก็คือดีขึ้นมากๆอะครับ ดีขึ้นมากเลยอะคือโอเคมากอะครับ ต่อไป step ต่อไปดูแขนเนาะดูแขนนี่ไง เห็นไหมรอยรอยของแผลเป็นจะชัดขึ้น เพราะว่าผิว ขาวขึ้นแผลเป็นก็เลยอาจจะชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็รอยแผลเป็นเนาะเมื่อก่อนเราจะไม่เห็นความแตกต่าง เราจะไม่เห็นแผลเป็นเลย คือตอนนี้คือแบบขาวขึ้นมากดูสิ เราต้องดูมุมนี้นี่เห็นไหม คือดีขึ้นมากเลยอะค่ะอ่ะสี่สัปดาห์คือแบบดีมากกับคนที่คืออาต้องบอกว่าอายังทำงานตามปกติ คือยังทำงานตากแดดตากลม แล้วก็ยังทำนาตามปกติไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ห้ององค์ห้องแอร์อะไรนะครับ คือยังใช้ชีวิตตามปกติตามชาวนาที่จะเป็นนะครับ นี่เนาะดีขึ้นมากขาขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ คือดีขึ้นมากทั้งตัวเลย โอเค เราจะมาเจอกันอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ หลังจากใช้ไปแล้วทั้งหมด ห้า สัปดาห์แล้วเนาะสำหรับอาทิตย์เนาะห้าสัปดาห์เป็นไงบ้างล่ะ ขาวขึ้นมากเลยอะขาวทั้งตัวเลยดูแขนก่อนเช็ค โอ้โห คือดีมากอะอ่ะ ดูสิ ดีมากอะเอาซูมแขนก่อนเนาะเอาแขนก่อน เห็นไหม นี่อย่าว่าไปรอยแผลเป็นยังค่อยๆจางลงเนาะตอนแรกเป็นสีดำๆเนาะตอนนี้ไปเริ่มเป็นสีน้ำตาล จางๆลงจางลงมากเลยอะคือใสมากอะใสจนแบบ เริ่มเห็นเส้นเลือดเล็กๆแล้วเนาะเห็นไหม ดีเนาะโอเค เรามาซูมหน้าซึ่งหน้าอาก่อนหน้านี้เราจะรู้เลยว่า มีฝ้าแบบหนามากอะ่ะ คือหนามากแต่ตอนนี้คือ เป็นไง ดีขึ้นมากเลยนะครับ ดีขึ้นมากๆเลยเพราะว่าจางลงแล้วก็จะเหลือแค่แบบเป็นจุดๆๆเป็นบางส่วนเฉยๆเนาะแต่ว่าถ้ารวมๆกันแล้วก็คือหน้าขาวขึ้นมาก แล้วก็ฝ้าจางลงไปมากๆ คือสวยขึ้นกล้าใส่เสื้อสีแดงอย่างมั่นใจดูสิ เออชัดเจนเนาะโอเค เราจะมาเจอกันอีกครั้งอีกประมาณสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์เนาะเรามาอัปเดตกันอีกสักทีหนึ่งเนาะ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ใช้นีออนไปทั้งหมด เดือนกว่าเนาะประมาณเดือนกว่า หกเจ็ด สัปดาห์นี่แหละประมาณ หก หรือ เจ็ด สัปดาห์นะครับทั้งผิวหน้าและผิวกายเป็นไงบ้าง เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนมากๆเลยนะครับโอเค ก่อนอื่นเรามาดูผิวกายก่อนผิวแขนก่อนเนาะดูสิเห็นไหม ความขาวมาเยี่ยมเยือน ดีเนาะคือขาวขึ้นมากอะครับคือขาวขึ้นมากๆอะเทียบกับสีผมนะ คือต่างจากคลิปแรกมากๆนะครับก็คือถ้าอยากเห็นความชัดเจนก็คือลองลองกลับไปดูช่วงแรกๆนะครับมันจะเห็นความชัดเจนอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาผิวหน้าแรกๆนี่แบบว่า ฝ้าหนามากอะคือหนามากๆหน้าหน้าดำแล้วก็ฝ้าหนามากนะครับคือตอนนี้คือจางไปแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ผิวดีดี อืม ขาวใสมากเลยนะครับก็นี่คือผลลัพธ์ของการใช้นีออนทั้งเซตขาวไวแล้วก็เซตหน้าใสนะครับ